สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ บทวิเคราะห์เกี่ยวกับฟีร์มีโน่นะครับสื่อเชื่อว่าอาจจะกลับมาเกิดอีกรอบในการคู่กับนูนเญซนะครับรวมไปถึงมินามิโนะเนี่ยออกมาเปิดเผยหัวใจนะฮะว่ารู้สึกปวดใจที่ได้ลงเล่นน้อยขณะที่อเซนซิโอยังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจคันนี้นะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect นะครับทำให้ขับขี่ได้อย่างเต็มสมรรถภาพนะครับใครที่สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับยอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ทั่วประเทศไทยรวมไปถึงใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับสามารถใช้ยาธาตุตาจอมทองนะครับมีทั้งชนิดน้ำชนิดเม็ดแล้วก็ใครที่ไอมีเสมหะเจ็บคออย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับขอไปกันที่เรื่องราวของมาเน่กันก่อนแล้วกันนะครับ ล่าสุดนี่มีรายงานจาก Sky Sport นะครับแล้วพร้อมกับภาพอันนี้ด้วยนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยเดี๋ยว บินมาแล้วฮะเขาบอกว่าบินมาที่ประเทศสเปนก่อนนะครับเกาะมายอร์กาเห็นไหม คือ มาเน่มีบ้านพักมีบ้านของตัวเองอยู่ที่มายอร์กาด้วยก็คือบินจากการพักร้อนมาที่มายอร์กาและวันนี้นะฮะ วันอังคาร เป็นกำหนดการนะครับที่ตัวของมาเน่จะเดินทางไปยังประเทศเยอรมันเพื่อไปตรวจร่างกายกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งตามรายงานจากสื่อในประเทศเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะถึงนู่นประมาณ สิบเอ็ดโมงนะกำหนด flight เนี่ย สิบเอ็ดโมงตามเวลาเยอรมันนะดังนั้น ก็น่าจะค่ำๆบ้านเราเนี่ยน่าจะเดินทางไปถึงนู่นแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ตามกำหนดการที่โรมาโน่แล้วก็อีกหลายๆสื่อรายงานตรงกันแหละนะครับก็คือ อังคารเนี่ยคือการตรวจร่างกายแต่ว่า ตรวจเสร็จอาจจะยังไม่ได้ประกาศนะแต่อาจจะเห็นภาพหลุดออกมาก่อนก็ได้ แต่ไอการประกาศแล้วก็ Presentation หรือว่าการแบบว่าเปิดตัวแบบเป็นทางการจริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันพุธตามเวลาประเทศเยอรมันนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเข้าใกล้ที่จะจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ตรวจร่างกายกับ เซ็นสัญญาเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่บาเยิร์นนะฮะ เหลือแค่นั้นแหละครับ เนาะ อ่ะโอเคจะได้สรุปเรื่องราวของมาเน่ไว้แบบนี้ทีนี้มาดูเรื่องราวของดาร์วินนูนเญซกันดีกว่านะครับ บทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศอย่าง The Athletic ยู เค นะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่า Simon Hughes นะครับแล้วก็ Mark Carey นะครับ Mark Carey เนี่ยเขาจะเป็น คนที่ส่วนใหญ่จะหาข้อมูลเป็นเป็นสายวิเคราะห์ สายหาข้อมูลวิเคราะห์ทีมฟุตบอลนะครับก็ส่วน Simon Hughes เนี่ยเขาจะเป็นสายข่าวหงส์แดงอีกคนหนึ่งนะครับเขาร่วมกันเขียนนะ ในหัวข้อก็คือทำไมลิเวอร์พูลถึงเซ็นนูนเญซแล้วคล็อป แล้วทำไมคล็อปอาจจะเปลี่ยนมาเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยให้ดาร์วินนูนเญซเกิดในแผนใหม่ของคล็อป นะอ่ะแน่นอนครับเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าการเลือกซื้อดาร์วินนูนเญซเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญนะ การที่ทีม scout ของลิเวอร์พูลถูกเรียกให้มาประชุมในศูนย์ฝึก แอคซ่า Training Center เมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยรวมไปถึงเหล่าผู้บริหารแผนกซื้อขายก็มารวมตัวกันหมด ทุกคนคือสิ่งที่เป้าหมายทุกคนต้องการคือ ไม่อยากให้คุณภาพของทีม drop ลงปีนี้มาได้เหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ยทำมาได้ถูกถูกเส้นทางแล้วคือการขึ้นไปลุ้นสี่แชมป์และทีมไม่อยากให้ มัน drop ลงอ่ะแล้วบวกกับการที่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวของมาเน่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะน่าจะทราบแล้วว่ามาเน่อยากย้ายไง ก็เลยทำให้ อ่ะมาประชุมกันแล้วอ่ะจะเอาใครดีเป็นตัวแทน นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องเตรียมตัวกันให้ดีก็คือเป็นการเปลี่ยนผ่านด้วยผอ.กีฬาจากไมเคิลเอ็ดเวิร์ดมาใช้เป็นยูเลียนวอร์ดแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ลุล่วงไปด้วยดีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ส่งต่อให้กับจูเลียนวอร์ดได้เป็นอย่างดีจูเลียนวอร์ดเนี่ยเริ่มเจรจาตั้งแต่ดีลหลุยส์ดิอาร์ตแล้วแล้วก็จนมาถึงดีลดาร์วินนูนเญซแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเดินดีลได้เร็วฉกตัดหน้าคนอื่นมาได้ด้วย นะครับ อ่ะทีนี้ครับคล็อปกับวอร์ดครับก็คิดเหมือนกันว่าปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นสมบูรณ์แบบไปซะทีเดียวนะครับเช่นเกมเจอสเปอร์เนี่ยทำแต้ม drop ไปวันนั้นสเปอร์เล่นกันจำได้ไหมฮะโอ้โหแพ็กเกมรับแล้วก็รอโต้นะเล่นกองหลังห้าตัวนะฮะเอาซะลิเวอร์พูล ก่อนจะเจาะได้ยากมากนะฮะ และ ซึ่งลักษณะการเล่นแบบนี้สร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลทำให้ลิเวอร์พูลออกเสมอชนะคู่แข่งไม่ได้หรือ จะเป็นเกมสุดท้ายในบ้านที่เจอกับวูฟวูฟเล่นในระบบคล้ายๆสเปอร์เลยเล่นหลังห้าตอนเล่นเกมรับก็ทำให้เจาะยาก มีช่วงหนึ่งสกอร์อยู่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ใกล้จะหมดเวลาเหลือยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยคล็อปปรับกับปรับจาก สี่ สาม สาม ครับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้ฟีร์มีโน่เล่นเป็นหมายเลขสิบ นะสุดท้ายหลังจากนั้น ยี่สิบนาทีสุดท้ายพอฟีร์มีโน่ลงมา เราทำประตูได้ แล้วก็ชนะวูฟแฮมป์ตันในเกมสุดท้ายในบ้าน สามหนึ่ง จำได้ไหม นัดชิงที่ฝรั่งเศสเช่นกันครับคล็อปใช้โรเบโต ฟีร์มีโน่ในช่วงท้ายเกมเหมือนกัน นะแต่ว่า อันนี้ไม่ทันนะท้ายเกมก็ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้สุดท้ายก็แพ้เรอัลมาดริดไปศูนย์ต่อหนึ่งแล้วก็พลาดแชมป์สมัยที่เจ็ดนะครับ ซึ่งอันเชลติก็บอกหลังจบเกมด้วยใช่ไหมใครจำบทสัมภาษณ์อันเช่ได้บ้างนะอันเช่ไม่ได้ดูถูกลิเวอร์พูลนะอันนี้ผมเคยย้ำไปแล้วอันเช่แค่บอกว่าการเจอลิเวอร์พูลอ่ะ มันมีหนึ่งจุดที่เตรียมรับมือได้ง่ายก็คือรู้ว่าลิเวอร์พูลจะเล่นแบบไหน ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีตัวตนชัดเจนซึ่งสามารถคาดการคาดคะเนได้ไม่ยากอันเช่บอกไว้อันเช่บอกไว้แบบนี้ ซึ่งอันนี้แหละคือการบ้านที่ลิเวอร์พูลพยายามแก้นะครับ อนาคตของโรเบโต ฟีร์มีโน่เนี่ย ว่ากันตามหลักแล้วถูกพูดถึงน้อยถูกปะ คนก่อนหน้านี้พูดถึงซาร่ายังไงวะเนี่ยสัญญงสัญญามาเน่ยังไงสัญญงสัญญาแต่คล็อป เอาจริงๆคล็อปให้คุณค่ากับฟีร์มีโน่เยอะมากๆเหมือนกันบางทีเขาบอกนะครับเขาวิเคราะห์ให้ฟังว่าการมาของนูนเยส อาจจะทำให้ฟีร์มีโน่เนี่ยกลับคืนความสำคัญของตัวเองกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าแบบ กลับมาเป็นตัวหลักของทีมอีกครั้งหนึ่งก็ก็เป็นไปได้ นะ มันเป็นยังไงฮะเขาย้อนความให้ฟังก่อนว่าฟีร์มีโน่เนี่ยย้ายมาทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า ใช่ไหมครับก่อนมาตอนแรกเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ถูกโยกไปเล่นปีกขวาด้วย แต่ในช่วงที่อยู่กับคล็อปเนี่ยหกปีถูกเปลี่ยนมาเล่นเป็นกองหน้า false nine แต่ช่วงหลังฟอร์มของโชต้านะแล้วก็ฟอร์มของมาเน่ด้วยปีที่แล้วที่พอมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วเล่นได้ดีกว่าไง บวกกับฟีร์มีโน่เจ็บด้วยทำให้ฟีร์มีโน่ หลายคนคิดว่าจบแล้วมั้ง แบบ เนี่ยอย่างปีที่แล้วลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่ยี่สิบเกมเองอะ ยี่สิบเกมไม่ใช่ว่าตัวจริงทั้งหมดนะมันมันเป็นสำรองหลายเกมด้วยแล้วก็เชื่อว่า แต่เขาก็เชื่อกันว่าปีนี้มีความเป็นไปได้นะครับบทวิเคราะห์เขาบอกว่า ตัวเลขในการลงสนามของฟีร์มีโน่อาจจะเพิ่มขึ้น ถ้าคล็อปจะใช้นูนเยสจริงๆบางทีถ้าไม่อยากให้ระบบมันเดาทางได้เล่น สี่ สาม สาม เหมือนเดิมเนี่ยก็ ต้องอาจจะเปลี่ยนไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วมันอาจจะ work กับตัวของนูนเยสด้วย วงในในเคิร์กบี้นะครับเชื่อว่าโรเบโต ฟีร์มีโน่เนี่ยคือหนึ่งในผู้เล่นที่ สัมผัสบอลดีที่สุด เอาการ touch บอลนะสัมผัสบอลดีที่สุดแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมเกมให้กับเพื่อนได้สร้างเกมได้ดึงตัวประกบได้สามารถเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้แถม อีกคนหนึ่งที่ซื้อมาคือฟาบิโอ คาร์บาโยเนี่ย ก็เล่นผู้เล่นหมายเลขสิบได้อยู่แล้วดังนั้นก็สามารถเข้ามาช่วยเติมเต็มได้ในระบบนี้ นะครับตลอดยุคคล็อปเนี่ยเขามีสถิติให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ ว่าคล็อปเนี่ย ใช้ ระบบไหนยังไงบ้างนะตั้งแต่ปีที่คล็อปมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเลยในทุกรายการ สี่ สอง สาม ครับแน่นอนนี่คือระบบหลักใช้ไปสามร้อยเกมนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยมันน่าจะรวมถึงการแก้แก้เกมในระหว่างเกมด้วยใช้ไปทั้งสิ้น สามสิบห้านัดโอ้โหต่างกันเป็นสิบเท่าฮะ เห็นไหมแล้วก็ สี่ สอง สี่ สี่ สอง ครับหน้าคู่เนี่ยใช้ประมาณสิบสามเกม ลิเวอร์พูลชอบโจมตีจากริมเส้นเราทุกคนทราบกันดีครับปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลสร้างโอกาสนะครับจากทางตรงกลางเนี่ยแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นริมเส้นฝั่งซ้ายสามสิบสามริมเส้นฝั่งขวาสามสิบแปดเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลชอบโจมตีริมเส้นมากกว่าแล้วก็ถ้านำสถิติตรงนี้ไปเทียบกับ ทีมอื่นๆในลีกนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้จำนวนโจมตีตรงกลาง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดเป็นอันดับที่ห้า มีเอฟเวอร์ตัน นอริช เวสต์แฮม ไบรตันที่โจมตีตรงกลางน้อยกว่าลิเวอร์พูลนิดหน่อยเห็นไหมลิเวอร์พูลคือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลชอบ overload แล้วก็เจาะริมเส้นเปิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแต่ว่ามิติตรงกลางน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าปรับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง การเจาะเข้าทำตรงกลางก็คงจะเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย แล้วก็น่าจะทำให้สร้างสรรค์โอกาสได้มากขึ้นเพราะว่าคุณจะมีสี่ตัวรุกบวกกับแบ็กสองข้างที่เติมขึ้นมา มันจะเป็นหกตัวรุกที่เล่นเกมรุกหลักๆกันก็น่าจะแบบมีความหลากหลายมากขึ้นเดาทางได้ยากยิ่งขึ้น นะครับ ทีนี้เนี่ย การได้นูนเญซมาด้วยเนี่ยการได้เขามาปักเป็นกองหน้าตัวเป้าก็จะสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้ขึงคู่แข่งเอาไว้แล้วก็บางทีอาจจะเปิดพื้นที่ให้กับคนอื่นๆได้เข้าทำด้วย แล้วก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่าเหมาะกับเตียโก้คันทาร่าเลยนะ เออเตียโก้สามารถสร้างสรรค์เกมจากแนวลึกยืนเป็นคู่กลาง แนวต่ำได้แล้วก็การที่มีกองกลางสองคนเอาไว้ยืนต่ำเนี่ยก็คอยรับมือลูกเกมสวนกลับได้ด้วยเช่นกันนะครับ เขาก็บอกว่านูนเญซเนี่ยอันนี้เขาเล่าให้ฟังเพิ่มด้วยนะว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงซื้อนูนเญซมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้าอย่างเดียวทัศนคติการเติบโตมาของดาร์วินนูนเญซเนี่ยเป็นอะไรที่ ประทับใจทีมงานลิเวอร์พูลนะฮะ นูนเญซเป็น นักเตะในชนิดที่เจอร์เก้นคล็อปชอบมากมีพื้นฐานเป็นนักสู้เป็นคนที่ผ่านความยากลำบากมาก่อนเหมือนกับพวกซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่นี่แหละนะครับเป็นคนใฝ่รู้ด้วยเป็นคนขยันฝึกซ้อมนะครับ เเรื่องนี้มีการการันตีครับในบทสกู๊ปวิเคราะห์ตัวนี้เขาไปสัมภาษณ์ไปหาข้อมูลมาจากโค้ชเก่าๆตั้งแต่สมัยอยู่ในประเทศ อุรุกวัยนะครับ นะก็เห็นกันมากันตั้งแต่เด็กว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ มีลักษณะที่เป็นนักสู้ไม่เกรงกลัวเจอกองหลังที่เป็นรุ่นพี่ตัวใหญ่ๆก็ไม่กลัวกล้าเลี้ยงกล้าจี้ใส่ เป็นนักเตะที่มีความเร็วแข็งแรงพละกำลังเยอะ สปีดเยอะด้วยทักษะก็ดีนะฮะเรียกได้ว่า เป็นคนที่มีความกล้าแล้วก็เป็นนักเตะใน type ที่เขาบอกว่า คล้ายๆนักเตะยุโรปอ่ะไม่ได้เป็นอเมริกาจ๋าเป็นส่วนผสมระหว่างอเมริกากับยุโรปนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านมาตลอดนะฮะ อีกเรื่องนึงนะฮะ ก็คือ นี่ฮะ หนึ่งในคนที่รับรองกับสโมสรลิเวอร์พูลว่าดาร์วินนูนเญซเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยนะครับคือมักซี่โรดริเกสครับที่เราเห็นเนี่ยมักซี่โรดริเกสเคยอยู่สโมสรเปยันโรนะฮะหรือว่าเพนาโรผมก็ไม่ทราบว่าอ่านแบบไหนเพราะว่าใน Google เนี่ยมันอ่านว่าเพนาโรแต่ search ไปก็มีอีกอันนึงอ่านว่าเพนยันโรนะฮะ นี่เป็นสโมสรในอุรุกวัยแหละ ในปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย มักซี่โรดริเกสไปอยู่หนึ่งซีซั่น นะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันคาบเกี่ยวครับก็คือนูนเญซเป็นดาวรุ่งของทีมในวัยสิบเจ็ดปีซึ่งก็ขึ้นเริ่มขึ้นชุดใหญ่แล้วนะก็เรียกได้ว่าเจอกันนั่นแหละอยู่ในยุคเดียวกันแล้วก็ซ้อมด้วยกันแน่ๆเขาก็ยืนยันกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลน่าจะสอบถามเข้าไปแหละว่าไอเด็กคนนี้เป็นไงบ้าง เอ่อโรดริเกสก็บอกว่า เด็กคนนี้นอกจากเก่งแล้วนะยังเป็นคนที่มีระเบียบวินัย มาซ้อมก่อนเวลาเสมอ คล็อปเป็นคนที่ strict เรื่องเวลามากๆนะครับหลักฐานแรกว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย วันที่ต้องเปิดตัวกับสโมสรนะครับนะ วันที่เปิดตัวกับสโมสรสัปดาห์ก่อนเนี่ย นูนเญซมาหามามายังสโมสร ก่อนเวลามากๆจนหลายๆคนงงว่าเฮ้ยมาทำไมมาเร็วจัง คือเป็นคนที่รักษาเวลาด้วยดังนั้นอันนี้ น่าจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยด้วยนะนี่คือสิ่งที่คล็อปน่าจะชอบในเด็กคนนี้มากๆในหลายๆด้านจริงๆแล้วก็ภาพนี้ให้ที่ให้ดูเนี่ยคลาสสิกมากนะฮะ มักซี่โรดริเกสนะครับแปะมือเปลี่ยนตัวกับ ดาร์วินนูนเยสนะฮะ ตอนที่เป็นเด็กวัยสิบเจ็ดปีเห็นไหม นะ โอเค ทีนี้ฮะมาดูเรื่องอื่นกันบ้างมาดูมินามิโนะครับก็ออกมาเปิดใจนะครับผ่านสื่อในประเทศบ้านเกิดนะครับ ในญี่ปุ่นนะ ที่ชื่อว่า ซันสโปนะฮะ โดยเขาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงการที่เขามีโอกาสลงเล่นน้อยกับลิเวอร์พูลในซีซั่นที่ผ่านมานี่แหละเขาบอกว่ามีหลายเกมที่ผมลงเล่นเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่เกมสำคัญเท่าไหร่ต่อให้แมตช์นั้นๆเนี่ยจะมีผลการแข่งขันที่ดีแต่การตอบสนองจากผู้คนก็ไม่มากเท่าไหร่นัก ผมได้ลงเล่นน้อยมากผมพยายามซ้อมคนเดียวเพิ่มเติมกับทาง พลัสอัลฟานะครับผมไม่อยากให้ร่างกายของผมเนี่ยไม่พร้อมเวลาได้ลงเล่นไงก็เลยต้องพยายามซ้อมเดี่ยวเพิ่ม ยามที่ผมลงเล่นผมมักพยายามทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังเสมอผมพยายามสร้างแรงจูงใจจากความผิดหวังและความโกรธในทุกๆวันในฐานะผู้เล่นผมไม่เคยได้ลงเล่นมากพอ มันเลยยากที่จะสามารถรักษาสภาพร่างกายแล้วก็เชื่อมโยงกับความรู้สึกได้ มันเป็นซีซั่นที่ดูเหมือนจะมีการเติบโตขึ้นสำหรับผม มันมีทั้งเรื่องของหน้าผิดหวังแต่มันก็เติมเต็มหลายๆนัดเนี่ย ผมไม่มีชื่อ นะซึ่งเป็นนัดสำคัญแต่ทีมก็ยังเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ แต่ในฐานะผู้เล่นแล้วเนี่ยยังไงก็ตามในเกมสำคัญสำคัญผมก็อยากมีส่วนร่วมอยากลงเล่นอยากเก็บเก็บผลการแข่งขันที่ดีเองมากกว่า ในอนาคตถามว่าผมจะย้ายทีมไหม ในซัมเมอร์นี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะแต่ว่าผมอยากที่จะลงเล่นเพื่อให้ตัวเองอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีแล้วก็ฟอร์มที่ดีผมตัดสินใจจากพื้นฐานเรื่องนี้นะฮะมินามิโนะบอกแบบนี้ นะครับ ซึ่งดูทรงแล้วครับมินามิโนะพูดมาแบบนี้เนี่ย น่าจะไปแน่ๆฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เอเย่นของเขาก็คุยกับสโมสรไม่ต่ำกว่าเจ็ดทีมนะครับแล้วก็ผมว่าเราทุกคนเข้าใจนะเข้าใจสงสารเห็นใจมินามิโนะแต่ เราจะเข้าใจและสงสารมินามิโนะอย่างเดียวไม่ได้ ใช่ไหมเราต้องมองผลประโยชน์ทีมเป็นหลักด้วยคือจะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อคุณมีซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่โชต้าดิอาร์ตขวางหน้าอยู่ห้าคนปีที่แล้วอ่ะ คุณจะไปเบียดพวกนี้เป็นตัวจริงเลยก็ไม่ใช่ใช่ปะคุณเป็นตัวเลือกอันดับหกอันดับเจ็ดอ่ะ นี่แหละคือหนึ่งสิ่งที่ผมก็ อยากบอกเพื่อนๆว่าไอ้คนที่เป็นสำรองเบอร์หกเบอร์เจ็ดเนี่ยอย่างเช่นปีนี้เดี๋ยวคาร์บโยจะเป็นสำรองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคาร์บโยจะได้ลงเล่นมากน้อยแค่ไหนเออก็ต้องรอติดตามแล้วก็แต่หนึ่งสิ่งครับที่แฟนบอลทั้งในโลกออนไลน์ต่างๆนานาอยากให้มินามิโนะรู้นะฮะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ถูกลืมเลือน แชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยมันก็สำคัญการที่ไม่ได้เขาผ่านมาในรอบแรกๆเราก็ไปไม่ถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพหรอกแชมป์ลีกคัพด้วยเช่นกัน ผ่านรอบแรกๆมาเขายิงสิบประตูเนี่ยทุกลูกสำคัญหมดแล้วก็ ลูก ที่โคตรสำคัญเลยในฟุตบอลลีกครับคือตอนที่เราเสมออยู่ คือเราตามหลังอยู่สองต่อสามอ่ะ แล้วถ้าเราไม่สามารถยิงได้ เราจะแพ้ เนี่ยจ่าเจมโยนมาให้กับมินามิโนะ จับบอลลงแล้วก็วอลเล่เข้าไปลูกนี้นะผมอธิบายให้ฟังแล้วกันจำได้ไหมทำให้ตีเสมอท้ายเกม สามสาม อ่ะถ้าไม่ได้มินามิโนะลูกนี้เราก็คงตกรอบไปแล้วสำหรับลีกคัพแล้วก็คงไม่ได้แชมป์ ลูกนี้มินามิโนะตวัดวอลเล่อย่างสวยเลยนะเห็นไหม เออดังนั้น แฟนบอลในโลกออนไลน์ก็พยายามพยายามแท็กหามินามิโนะเหมือนกันนะว่าเฮ้ย คุณสำคัญกับพวกเราไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่เห็นแบบอย่าเพิ่งน้อยใจไปอะไรแบบนี้นะครับอ่ะยังมีเรื่องราวของอเซนซิโอนะครับที่ยังคงเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอันที่ยังเชื่อมโยงกับช่องโคตรแอ็คด้วยเช่นกันนั่นก็คือสปอนเซอร์ใจดีอย่างสิงห์ World of Football นะครับ ก็มีเพจนี้ฮะไปติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับมีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลไทยคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ติดตามกันยาวๆแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเปิดใกล้ๆเปิดซีซั่นเดี๋ยวคงมีกิจกรรมร่วมกับทางช่องโคตรแอ็คแบบเพิ่มเติมแน่ๆนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากสิงห์ World of Foot อ่าจากสิงห์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนี่ครับตาสิงห์นะครับ ดื่มแล้วสดชื่นนะครับรวมไปถึง โซดาสิงห์โซดายูสุนะครับนี่เป็นเลมอนโซดานะฮะ อันนี้วิตามินซีสูงด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับไปหาซื้อตามร้านสะดวกทั่วไปนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่อเซนซิโอครับโอ้โห สื่อสเปนครับภายในวันเดียวสามเจ้าฮะ มุนโดเดปอร์ติโบนะฮะ สปอร์ตนะครับ แล้วก็รวมไปถึงดาริโออาร์สนะครับสามสื่อ พูดตรงกันเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจอเซนซิโอจริงๆคือผมต้องเท้าความแบบนี้นะว่าอเซนซิโอเนี่ย อนาคตไม่แน่นอนนะเพราะว่าเจ้าตัวสัญญาเหลือปีเดียวแล้วก็ยังไม่ได้ต่อสัญญากับทีมออกไปแล้วก็ที่สำคัญ ทางมาดริดเองก็พร้อมพิจารณาปล่อยด้วยเช่นกันเหมือนนักเตะก็อยากย้ายหาโอกาสลงเล่นอ่ะนะครับ ทีนี้สามสื่อครับมีการรายงานที่แตกต่างกันเล็กน้อย ในเรื่องของรายละเอียด นะฮะ เอากันที่มุนโดเดปอร์ติโบก่อนนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจมาโกเซนซิโอจริงๆแต่ว่าค่าตัวที่ตั้งเอาไว้สี่สิบล้านยูโร หรือว่าประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์เนี่ย ลิเวอร์พูลมองว่าแพงไปเพราะว่านักเตะเนี่ยสัญญาเหลือปีเดียว มองว่าควรซื้อได้ถูกกว่านี้นะอันนี้คือมุนโดเดปอร์ติโบ นะครับ มาดูอันที่สองฮะสปอร์ตแต่สปอร์ตเนี่ยบอกว่าคล็อปชอบอาเซนซิโอมากๆนะ แล้วก็อยากได้ตัวมาร่วมทีมเลยแหละแต่ปัญหาคือ อาเซนซิโอไม่อยากไปลิเวอร์พูล เพราะรู้ว่าถ้ามาลิเวอร์พูล จะเจอกับปัญหาเรื่องของการโอกาสลงเล่น คือคือเขาอยู่มาดริดเนี่ยเขาก็เป็นสำรองอยู่แล้วตอนนี้ ถ้าเขาจะย้ายเขาก็อยากย้ายไปเป็นตัวจริงทีมอื่นซึ่งลิเวอร์พูลไม่น่ามอบตำแหน่งตัวจริงให้กับอาเซนซิโอได้ เขาก็เลยบอกว่าอาเซนซิโออ่ะ ปฏิเสธโอกาสย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วมองทีมอื่นมากกว่าเช่น ยูเวนตุสอะไรพวกนั้นเทือกนั้นนะฮะ ส่วนดาริโออาร์สครับสื่อสเปนอีกเจ้าหนึ่งก็บอกว่าลิเวอร์พูลชอบเหมือนกัน ชอบอาเซนซิโอมากๆแล้วก็อยากได้อาเซนซิโอเนี่ย มาร่วมเล่นกับนูนเยสเติมเต็มในตำแหน่งทีมลิเวอร์พูล นะครับ นะก็ประมาณนี้ซึ่ง ถ้าถามผมนะฮะแม้ว่าสื่อสเปนสามเจ้าจะเล่นเชื่อมโยงถึงลิเวอร์พูล แต่ผมยังมีเครื่องหมายคำถามเยอะเลย นะฮะ ทั้งทั้งสามสื่อนะฮะโดยเฉพาะยิ่งสองสื่อแรก Mundo Deportivo แล้วก็สปอร์ตเนี่ย เขียนโดย staff ของเว็บไซต์ซึ่งไม่ใช่นักข่าว ถ้าใครตามสื่อสเปนจะรู้ว่าบางทีการที่เขียนโดย staff เว็บไซต์อ่ะ มันแต่งเต้ามันแต่งเติมขึ้นมาเองก็เยอะเขียนโยงเองก็เยอะ ส่วนใหญ่ถ้าให้น่าเชื่อถือกว่านั้นมันควรจะต้องมีชื่อนักข่าวแล้วต้องเป็นนักข่าวที่เขียนที่เป็น tier ต้นๆของสเปนซึ่งทั้งสองข่าวทั้งจากมุนโดและจากสปอร์ตไม่ได้เขียนโดยนักข่าวที่น่าเชื่อถือและก็ดาริโออาร์สเป็นสื่อสายเต้าเจ้าหนึ่งอยู่แล้วด้วย นะก็อย่างที่ทราบกันว่าลิเวอร์พูลตำแหน่งในทีมเราเต็มไปหมดแล้วฮะ ตัวรุกก็เต็มนะมัน อเซนซิโอไม่น่าใช่เพราะว่าซาร่าก็ยังอยู่นะฮะ ไหนๆพูดถึงซาร่าแล้วมาดูลิเวอร์พูลเอ็กโคกันดีกว่านะครับสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยัง confirm นะครับว่าลิเวอร์พูลยังลึกๆยังไม่ล้มแผนนะเกี่ยวกับการต่อสัญญาซาร่า แม้ว่าตอนนี้ รู้ดีว่าสิ่งที่ซาร่าต้องการ สี่แสน เนี่ยยังไงลิเวอร์พูลก็ให้ไม่ได้ นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่เป็นทีมที่ไม่ลังเลนะครับที่จะปล่อยให้นักเตะหมดอยู่จนหมดสัญญาแล้วก็ย้าย หรืออะไรแบบเนี้ยที่ผ่านมาเราก็เห็น แต่ ในกรณีของซาร่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติเป็นคนอื่นนะ มาเรียกร้องสูงๆแล้วก็อย่างเงี้ยอ่ะก็จบก็ไม่ไม่ไม่กลับไปคุยแล้ว แต่ในส่วนของซาร่าเนี่ยมันเป็นแบบด้วย status ของเขาอ่ะเป็นตำนานของทีมอ่ะ สโมสรก็ยังพยายามลึกๆอยู่ แม้รู้ดีว่าจะยากที่จะเปลี่ยนใจซาร่าให้ซาร่ายอมแบบ ลดความต้องการลงมาได้อะ แม้รู้ว่ายากแต่ก็ยังไม่หมดความหวังซะทีเดียวแต่เขาใช้คำว่าโอกาสที่จะต่อสัญญาซาร่าได้ ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็น่าจะมีการเก็บกันไว้ใช้งานอีกปีหนึ่งจนหมดสัญญา นะส่วน อีกหนึ่งเรื่องที่ Echo Update นะครับโดย ที โอ Square นะฮะเขาก็บอกนะครับว่า ในส่วนของเนโก้วิลเลียมเนี่ยจะไม่ปล่อยยืมนะ ยังไงก็ถ้าถ้าจะปล่อยคือต้องปล่อยขาดคือลิเวอร์พูลอยากทำตังค์แล้ว ขายก็ต้องขายขาดเลยเพราะว่าแบ็คขวามี มีคาวินฟิลิปเอ้ยคาวิน แรมซี่มาแล้วไงเออดังนั้นก็ต้องปล่อยในส่วนของเนโก้วิลเลียมส่วนอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยเหมือนแผนงานเปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะเอ็กโคบอกว่าวงในบอกมาว่าลิเวอร์พูลยังไม่ ไม่มีแผนที่จะปล่อยอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนออกจากทีม นะครับ นะ มากันที่ไทโว อาโวนิยี่นะฮะสั้นๆแล้วกันนะครับล่าสุด Nottingham Forest เนี่ยใกล้แล้วครับรายงานโดยสื่อดังอย่างเทเลกราฟนะครับ tier ระดับต้นๆโดยจอห์นเพอร์ซี่ นักข่าวแถบมิดแลนด์ confirm ครับว่า Nottingham Forest ใกล้ที่จะคว้าตัวไทโว อาวูยินี่ในราคา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยแน่นอนลิเวอร์พูลใส่ option ส่วนกำไรจากส่วนแบ่งการขายด้วยลิเวอร์พูลก็น่าจะได้เงินนิดๆหน่อยๆจากดีลนี้ด้วยนะครับแล้วเราก็น่าจะได้เห็นอดีตนักเตะของเราเนี่ยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรฟอเรสต์นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะใกล้คว้าตัวแล้วนะครับส่วนฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ confirm นะครับว่าข่าวที่ลิเวอร์พูลจะไปเอาไวนาดุมมาร่วมทีมแบบยืมตัวสั้นๆเนี่ย เป็นข่าว fake news ข่าวปลอมข่าวไม่จริงข่าวที่เต้าขึ้นมานะฮะโรมาโน่ย้ำครับ ว่า ข่าวเอาไวนาดุมกลับบ้านไม่จริงนะครับแต่ข่าวจริงที่โรมาโน่ confirm ได้ก็คือลิเวอร์พูลมีแผนที่จะต่อสัญญากับนาบี้เกตา นะครับ เป๊ะเลยไหมอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ว่า ข่าวไวนาดุม <laughs> ไม่น่าเชื่อถือและโรมาโน่ก็ออกมาให้คำตอบเรื่องนี้แบบชัดเจนมากๆนะครับมาดูสีสันทิ้งท้ายสองอันนี้ครับมาดูอิบราฮิมาโกนาเต้ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยยังเห็นอยู่ที่กรีซอยู่ทะเลอยู่เลยแต่ว่าวันนี้มีคนไปจับภาพได้ว่าโกนาเต้ ไปเที่ยวที่ประเทศ แทนซาเนียด้วยนะฮะ ในเมืองในเมืองที่ชื่อว่าซานซีบาร์นะฮะโอ้โหไปเที่ยวไกลมากไปเที่ยวในแถบแอฟริกาเลยนะ ซึ่ง นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดู <laughs> อ้าวคลิปไม่ขึ้นซะละ มาหรือยังอ้าวหาย มานะฮะก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันเป็น คลิปที่ตัวเขาเนี่ยนะฮะ นั่งเวสป้าฮะแบบให้เหมือนให้คนมีคนขับให้แล้วเขาก็นั่งเวสป้าแล้วให้คนถ่ายวิดีโอให้ แล้วก็ฟื้นฟื้นมาเห็นไหมโกนาเต้เป็นคนที่นั่งซ้อนเวสป้าข้างหลังนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไปเที่ยวแบบติดดินเหมือนกันมีไปเที่ยวทะเลเสร็จแล้วก็ข้ามมานี่เลยเหรอ <laughs> เรียกได้ว่า เออติดดินดีนะฮะ คลิปหายจะเปิดให้ดูซะหน่อยนะฮะ อืมหายไปแล้ว อ่ะมาดูกันที่โรเบอร์สันบ้างครับโรเบอร์สันได้ไปที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ ไปร่วมจัดงานปาร์ตี้แบบอยู่ในงานปาร์ตี้ swim อ่าซัมเมอร์ปาร์ตี้ซัมเมอร์นะครับ ที่เดียวกับแจ็คกิริตด้วยแจ็คกิริตคือคนที่หันหลังอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ ใส่แว่นแล้วก็หันหลังอยู่นะส่วน โรเบอร์สันเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับดังนั้นสองคนนี้นอกสนามนี่อาจจะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ซี้กันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่า ไปเที่ยว อยู่ในอ่างน้ำว่ายน้ำเหมือนกันนะฮะโอเคแต่ว่าล็อบโบคงไม่ได้ไปเที่ยวผับนะ คงไม่ได้ไปเที่ยวไนท์คลับอะไรแบบอย่างที่กิริตไปเที่ยวนะใครเห็นภาพข่าวบ้างโอ้โหเมาแอ๋ไปเลยฮะกิริต นะล็อบโบไม่น่าใช่สายเมาแบบนั้นอันนี้น่าจะแค่เที่ยวว่ายน้ำอันนี้เฉยๆนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ